นี่มาอยู่กับช่องหน้าหมูเชนเนะ อยู่เกาะลิงนะ มันก็เปิดประตูแช่งเรียบร้อยเลยนะ ทำ เวล สองร้อย สองร้อยสิบห้า ฟาร์มกี่ part กี่ part แล้วก็ไม่รู้ เราต้องฟาร์มให้ตัน ตัน ลูกสาม ไปลุยกัน แล้วก็มาอยู่กระ นะครับผม <coughs> อย่างแรกเก็บก่อน เงี้ยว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  อืม เสียงมาก ใครมันถกไปวะเหี้ย แม่สู่เกียงกลง ไอ้ถุงมันนี้ไปแล้วอ่ะ ว้าวจะตก ลั่นแล้ว what the fuck กับ บัดนี้ ตอนนี้ผมจะฟาร์มข้ามหมัด เออที่ผมนะ สุดตะลัง แต่ก็มีผล อือหือเกลือทั้งนั้น เฮ้ยเหี้ยกูตกใจครับ ออกไปไกลๆ เดี๋ยวยิงซ้ำ เดียว มาดิมาดิ ยิงตีไม่เท่านี้ได้ผมจริงๆผมก็บอกให้แข่งมาก็เสีย ถ้าสุ่มผมได้ผลแสงมาก็เลยเบื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบเลย ผมจะสู้กับบอส สู้กับบอสนะ โอ้มันมีเป็ด ว้าว สวรรค์ ใครทิ้งผลไว้ก็ไม่รู้ เอามีผลอยู่แล้วนี่หว่า ทิ้งซะ ค่อยไปใช้เพียงก็ได้ ไม่แค่ไม่มีแปดตัวเลยเหรอ ที่รอดสี่ตัวก็ว่าลำบาก นี่รอแปดตัวสัส โอ้ เดินช้าเกินก็ไม่ชอบกันนะ เดินเร็วพวกมันก็เดินไม่ทันแล้วก็งอนกัน ปั๊บปั๊บปั๊บ ข้ามมันให้ อย่าอย่า เราจะตีด้วย ลอง วู้ฮู้ได้ข้ามหน่อยนะ โอ้โห โอ้โห เป้าหมายอยู่ที่มึงไปตีที่ไหน อืม สามตัวร้อยอะครับฟู คุณ ต้องใช้คือหนึ่งร้อยสิบ คือสุดท้ายนั่นไง หนึ่ง สองสาม โอเคสามตัว โอ้โห อยู่กันอย่างไกล เดินตามมานะ ออีโนอีนูไม่ นี่พอดี อย่าอย่า ความผลหรือ ลองดูค่ะ ไม่อยากลอง เก็บตังค์มา เมื่อไหร่จะหนึ่งร้อยยี่สิบจะได้ตีบอลสักที บะ ภารกิจของเราวันนี้ก็ คือ ต้องฟังเราจนฆ่าบอสไอเชนันได้ ไอเชนี่ เอาไปกินว้ายมาลังกูได้ยัง ไม่ ออกปลา ว้ายจะตายลี่แกตายลี่ ไม่ มันดีมันดีให้เด็กดิสยอดิสอยู่ โอ้เสียข้าวหัว เออเอียสอเอีย เสีย สองร้อยสามสิบ เดี๋ยวขอผลเกาะยิง ป้า ดูอะไรจะรู้นะผมใช้ผลเลย บักแสงบักปลอบ นะ นั่นเอง ก็เป็นว่า อีอีเป็นว่าครับฟู อืมยังไม่เห็นเกาะลิงเลย เกาะลิงอยู่ไหนอะ นู่นปะ โอ้แล้วกูบินสูงขนาดนี้ นี่เราจะปีนอะ ไม่มีใครมากดอันนี้ ขอบคุณนะครับฟู่ เอ้ย นี่ เรียกอาคิเลยครับ มาดิมาดิจังหวะนี้จังหวะนี้เซฟเซฟฟูนะฟู กูยังไม่ทันได้ตีเลย โอ้ต้องการฆ่าผมจากไหน มาดิครับฟู อ้าวฮือทีเดียวแตก ทีเดียวแตกเลยกู พิงกัน โอ้ยพี่ ตกใจหมดไอ้สัส เข้ามาแล้ว โอ้ยเข้าไม่ได้ โอ้ยเหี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 ้ย ไม่ยังไม่ได้เปิด ลองมาใส่กู เหนียว ว้า มันเข้าไม่ได้แต่มันเกี่ยงเข้าไม่ได้ไอ้สัส โอเคนี่แล้ววันนี้ <sighs>